สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะ สวัสดีพี่น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศเด้อค่ะนะคะ โอ้ยเมื่อยแท้ เมื่อยแท้โอ้ยเมื่อยแอแหละ เอฟซี ถามว่าเมื่อยแอแหละคืออย่างโอ้ยมันเมื่อยอีหลีค่ะ เอฟ ซี เมื่อยขนาดนะคะมองมันเนาะแบบว่ามันแบบเดินทางเดินทางเดินทางจริงนะแต่เมื่อยก็มีความสุขเมื่อวานนี้มาแวะวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ มาไหว้หลวงพ่อโสธรอีกนะคะเมื่อวานนี้นะคะหอดบ้านสี่โมงแลงเมื่อวานนี้นะคะสี่โมงแลง ประมาณสี่โมงแลงเลยล่ะนะคะเมื่อวานนี้โอ้ ก็คือเมื่อยแท้นะคะเมื่อวานนี้นะเมื่อยแอแลมื้อนี้นะคะว่าที่ <laughs> ว่าที่ไปไหนกันตั้งหลายอย่างนะคะ ไปบ่ไหวเลยค่ะป้านี่นอนสลบสลายนี่ป้านี่หากระตื่นนะ โอ้ยนะคะ แต่ว่ากับว่าเป็นอย่างเนาะก็มีความสุขได้ไปเที่ยวประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะนะประมาณหกมือหกมือ ประมาณหกมือเจ็ดมือนี่แหละนะ โอ้ย แต่ว่าโดนๆที่เดินทางที่ตอนนี้ก็พักผ่อนนะคะนะคะ เพราะว่า อ่าสงกรานต์ว่าไปใส่ค่ะนะคะสงกรานต์อยู่นี่นะคะ อ่าวันไหลพัทยาประมาณวันที่สิบแปดเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะผู้ใดที่มาเที่ยวพัทยาเด้อมาวันไหลสนุกสนานเด้อค่ะนะคะ ปีนี้จักว่าจะ เขาที่จัดงานจังไรบุนี่นะคะ สนุกกว่าเนาะนะคะ เพราะว่าบ้านเมืองก็เป็นจังซี่เนาะนะคะ โอ้ยนะคะ เอฟ ซี เอ้ยนะคะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเอ่อเมืองไทยนะคะ ก็มีปัญหานะคะ มีปัญหาแดงนิดน้อยนะคะ เรื่องที่ว่าแผ่นดินไหวนี่เนาะนะคะ บางคนบางครอบครัวนะคะ บางครอบครัวในกรุงเทพเนาะนะคะ บางครอบครัวก็ลำบากนะคะ ตอนนี้เนาะว่าบางครอบครัวก็ ทำให้แบบเสียชีวิตทั้งสี่เนาะนะคะ แล้วก็ผลกระทบ กระทบไปถึงครอบครัวอย่างประมาณนี้เนาะนะคะทางกรุงเทพนะคะ หลายคนเลย ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดบ่ได้โดนก็ดีใจน้ำนะคะถ้าผู้ใดโดนเนี่ยก็เพราะว่ากระทบกระเทือนหลายเด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี เพราะแม่นเรื่องเล่นๆเด้อค่ะนะคะใส่ต่อยอย่างกับประหยัดประหยัดกันเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ตัวกับประหยัดประหยัดแดนะคะ พี่พ่อนิสาเดินทางครั้งนี้ก็หมดหลายเลยนะคะหมดหลายเลยโอ้ยกระเป๋าแฟบเลยแบบนี้ <laughs> พี่พ่อนิสากับกระเป๋าแฟบเลยกระเป๋าแฟบกลับมาเลยค่ะนะคะ เพราะว่าใส่เงินหลายนะคะ อ่าไปผูกผูกแขนหลานแดนะคะ แล้วก็เออค่าเดินทางค่าใส่ใจค่าอีหยังประมาณนี้เนาะค่าน้ำมกน้ำมันนะคะอ่าอยากกินหยังก็กินนะคะ อยากพักที่ไหนก็พักเมื่อยไหนก็พักนั่นค่ะใส่เงินหลายอยู่นะคะก็กระเป๋ากระเป๋าแฟบกลับมาเลยค่ะ เอฟ ซี กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าแฟบกลับมาเลยค่ะ เอา เป็นอีหยังล่ะ เอา กระเป๋าพี่พลอยแฟบกับแฟบกลับมาเลยบอกตรงๆ <laughs> นะคะใส่เงินใส่อย่างก็เป็นประหยัดประหยัดกันได้เนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้เนาะก็เห็นเห็นทุกคนก็ลำบากนะคะลำบากอยู่เนาะนะคะ ก็ลำบากอยู่หลายคนเลยนะคะ แต่ว่าก็ถามว่าลำบากอยู่ก็กระผลกระทบเลยล่ะบางทีเนาะนะคะ เออเป็นยังไงได้เนาะนะคะเมื่อเช้านี้พี่พลอยก็เปิดไปเบิ้งค่ะเขาไปทักอยู่หน่อยนึงนะคะว่าเออ อ่าน้องลาเอ่อไล่โต๊ดเว้าก็เรื่องอีหยังอีหยังนะคะ แต่ว่าพี่พลอยก็ฟังอยู่นะคะ ฟังอยู่เหตุงานไปน้ำฟังไปอยู่นะคะน้องลาก็เว้าเรื่องหลายๆอย่างเนาะนะคะ เรื่องถ้าฟังตรงข้ามนะคะ โจมตีหลายอีหยังก็เว้าเนาะนะคะน้องลาเว้าก็ดีแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าเขาจะได้รู้แน่เนาะนะคะ เออนะคะ ประมาณนั้นเนาะนะคะแต่พี่พ่อก็เฮ็ดงานไปน้ำโอ้ยตั้งแต่เช้านะคะ ตื่นขึ้นมาก็นะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ ก็โอ้ยไปได้อยู่บ้านเนาะนะคะ เพราะว่ากี่ฟงกี่ฝุ่นมันก็หลายนะคะ อ่าเต็ดฝุ่นเต็ดอีหยังตามโต๊ะตามอีหยังประมาณนี้นะคะ โอ้ยแล้วตั้งเที่ยงครัวนะคะ เออนะคะมาเช้านี้นะคะกระทูบ้านทูหยังประมาณนี้นะคะเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดงานนี่หยังนะคะ ว่าโตบ่ได้อยู่หลายมือเนาะบ่ได้อยู่หลายมือแล้วที่นี่มันก็สกปรกนะมันบ่สกปรกดอกแต่ว่าขี้ฝุ่นพี่พ้อยก็ อ่าทำใจบ่ค่อยได้เนาะ ตอนนี้ก็หยุดก่อนคือถ้าสิบ่ได้แบบตอนนี้คือที่จะหยุดหยุดงานไปก่อนล่ะคิดว่าคิดว่าจังซั่นเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะคะต่างชาติเพิ่นก็กลับต่างประเทศไปแล้วนะคะ ต่างชาติก็กลับต่างประเทศไปแล้วนะคะแล้วที่นี่ก็คือว่านู่นละนะคะหมดหนาทัวแล้วเนาะนะคะที่นี่พี่พลอยก็ อ่าถ้าทำหมดหนาทัวแล้วนะคะต่างชาติกลับต่างประเทศแล้วพี่พลอยก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะคะพี่พลอยก็สิทำ YouTube อยู่บ้านนะคะ หาคงหาคลิปลงแบบนี้แหละบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะคะ ตอนนี้เนาะต้องช่วยๆกันประหยัดเด้อค่ะนะคะ <laughs> พี่พลอยก็ต้องประหยัดแล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะต้องแบบว่าโตบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนาะพี่พลอยบ่ได้เฮ็ดงานนะคะ พี่พลอยก็บ่มีรายได้เนาะพี่พลอยก็มีรายได้ เล็กๆน้อยๆนะคะเอ่อ อ่ารายได้พี่พลอยก็อ่า มันก็อยู่แบบว่าอยู่แบบว่าสบายๆละบ่ได้เดือดร้อนอีหยังนะคะ แต่ว่าก็ต้องประหยัดแดนะคะ เพราะว่ารายได้ตอนเฮ็ดงานพี่พลอยบ่มีแล้วนะคะ เพราะว่าต่างชาติกลับหมดแล้วพี่พลอยไปตัวยซื่อๆนะคะตัวยเขาซื่อๆแล้วที่นี่ ต่างชาติกลับไปแล้วนะคะ เขาก็บ่ได้เขาก็บ่ได้แบบว่าให้ให้เราไปเฮ็ดให้เราหยุดจังซี่นะ พี่พลอยก็ต้องหยุดนะคะก็ขาดรายได้ไป <laughs> พี่พลอยก็ต้องประหยัดนะคะ เอฟ ซี นะคะตัวกันประหยัดเด้อค่ะนะคะ เอ่อน้องลาก็เอ่อมีแบบว่าเขาเว้าหลายๆเรื่องหลายๆราวเนาะนะคะหลายๆว่าเดี๋ยวน้องจะคลอดมานะคะก็เว้าเว้าทุกสิ่งทุกอย่างเว้าทุกเรื่องนั่นแหละที่โตแบบว่า อ่าวางอนาคตไว้เนาะนะคะอันนั้นเนาะน้องหลาเขาก็แบบว่าก็วางอนาคตลูกไว้จังใด วางอนาคตข้างหน้าที่เป็นจังใดเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะพ่อพ่อแม่แม่ก็ช่วยผู้ใดช่วยได้ก็ช่วยกันไป แต่ผู้ใดช่วยบ่ได้ก็บ่ต้องช่วยเนาะนะคะ บางคนก็แบบว่าเดือดร้อนอยู่ช่วยได้ก็คือว่าช่วยได้อยู่ช่วยว่าก็ช่วยกันนิดๆหน่อยๆประมาณนี้เนาะก็บ่ได้ช่วยได้หลายนะคะ <laughs> ช่วงนี้พี่พลอยก็อืมตอนนี้นะคะกระเป๋าแฟบกลับมาเลยนะคะกระเป๋าแฟบกลับมาอีหลีนะคะอุ้ยหมดหลายค่ะพี่พลอยนะคะก่อนเดินทางพี่พลอยก็รถไปเช็คแต่หลายตังค์อยู่นะคะหมดเป็นหมื่นหมื่นกว่า <laughs> เออนะคะเอารถไปเช็คนะคะ แล้วก็เดินทางถึงนั่นนี่โอ้หลายตังค์นะคะกระเป๋าแฟบเนี่ยว่า <laughs> ตอนนี้ก็ต้องประหยัดประหยัดแดดับพลอยนิสานะคะ อ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลาย ๆ เด้อเพราะว่าคลิปของพี่พลอยตอนนี้ก็เบิ้งเบิ้งกันหน่อยนะคะคลิปพี่พลอยบ่ตอนนี้บ่มียอดวิวเลยนะคะ น้อยหน่อยนะคะคลิปทำเกี่ยวกับน้องหลานะคะเว้าเกี่ยวกับน้องหลาจังสันจังซี่นะคะ คนเบิ่งกันน้อยหน่อยนะคะคลิปของพี่พลอยนะนะคะ เอาบอกตรงๆเลยนะคะ ตอนนี้เนาะยอดวิวก็น้อยหน่อย <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ <coughs> ถึงยอดวิวจะหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะก็คุยกันไปเนาะเดี๋ยวพี่พลอยมื้อนี้พี่พลอยว่าพี่พลอยสิไลฟ์สดนะคะมื้อนี้เนาะพลอยสิไลฟ์สดจักหน่อยนะคะ เพราะว่าบ่ได้คุยกันโดนแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็สิไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าทักทาย เอฟ ซี เนาะนะคะ เพราะว่าบ่ได้บ่ได้ทักทาย เอฟ ซี โดนแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยสิไลฟ์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงแลงนะคะเดี๋ยวช่วงแลงก็พออองลีขึ้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลอยก็จะขึ้นเนาะตอนนี้มีใครขึ้นบ่เนาะนะคะ <coughs> ไม่จักว่ามีใครขึ้นบ่ช่วงนี้นะคะ จักว่ามีไข่ขึ้นบ่ถ้าเกิดจะมีคนขึ้นพี่พลอยก็บ่ขึ้นค่ะนะคะแต่บ่ถ้าบ่มีคนขึ้นเดี๋ยวพี่พลอยก็สิขึ้นเนาะนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้นะคะ กลับมาแล้วเด้อกลับมาจากเที่ยวแล้ว กลับมาจากทำบุญแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นะคะทำคลิปนะคะแต่พี่พลอยว่างพี่พลอยก็สิไลฟ์สดเด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เท่านี้เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ